สวัสดีครับวันนี้ Beerusan ก็จะพาทุกท่านมาชิมอีกแล้วและอาหารที่เป็นที่ยอดนิยมของนักชิมในคลิป Beerusan ก็คือซูชินั่นเองวันนี้ Beerusan ก็พามาชิมซูชิอีกหนึ่งร้านซูชิร้านนี้ชื่อว่า Miuramisakikou นะครับอยู่ที่ Ueno ความพิเศษของร้านนี้ก็คือว่าซูชิแต่ละหน้าของเขาเนี่ย จะถล่มทลายทะลักทะล้นออกมานอกข้าวเลยหรือคนไทยจะเรียกว่าซูชิหน้าล้นนั่นเองวันนี้ Beerusan ก็จะพามากินซูชิหน้าล้นที่ร้าน Miuramisakikou ณ บัดนาวก็เป็นเวลา 6:20 น.ตอนเย็นนะ คนจะเริ่มเยอะจะมีคิวต่อหน้าร้านอย่างนี้นะ Beerusan ก็ต้องไปเขียนจองไว้เป็นคิวที่12รออีก12คิวถึงจะได้รอบ Beerusan ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอาจจะถึง1ชั่วโมง ถ้าเกิดมากินตอนวันเนี่ยเมื่อกี้มารอบหนึ่งละเข้าได้เลย ระหว่างรอเราก็ถ่ายให้ดูในร้านก่อนในร้านเขาก็บรรยากาศอย่างนี้นะอันนี้ถ่ายจากนอกร้านออกไปนะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ทุกที่เลยนะเป็นเคาน์เตอร์หมดเลยนะแล้วก็จะมีคนทำอยู่ข้างในแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นสายพานที่เราหยิบเอง รู้สึกว่าจะเป็นราคาตามสีจานด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอีกทีนึงแล้วกัน เราก็ได้คิวแล้วนะเราก็มานั่งตรงนี้เลย นี่เลย พอเข้ามานะเขาจะมีเป็นแบบว่าสายรางอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะมีไอ้อันนี้ให้เป็นชามชาใช่ไหมแล้วก็เอาชาตรงนี้
มีให้กดชา
ที่มอสเปิดซิเปิดไม่ได้
โอเค
ตักเข้าไปให้หน่อยสองช้อนชอบเยอะๆ2 ช้อน
สองช็อต สองช็อต
1 2แล้วเราก็ กดน้ำตรงนี้ นี่เลยแล้วกดน้ำปุ๊บเราก็ได้เป็นน้ำชามากินละโอเค ส่วนเมนูเนี่ยเขาก็มีเมนูให้เราเลือกมาแต่ว่าที่ในเมนูเนี่ยมันจะไม่ค่อยล้นที่ล้นๆก็คือจะอยู่ตรงนี้ดูดิโอ้ยอย่างนี้เห็นไหมมันจะล้นมากเลย มันจะล้นมากเลยนี่
นี่ไงปลานี่
แล้วก็สีจานเนี่ยมันก็จะแบ่งตามราคาใช่ไหมอย่างเช่นอันนี้ ก็ดูเองว่าแต่ละราคาเนี่ยสีจานอะไรเท่าไหร่
นี่เราก็หยิบอันนี้มามั้งใช่ไหม ไอ้นี้อันนี้สีแดง
ไม่ใช่สีแดง 340ใช่ไหมสีแดง340ก็คืออะไรบ้าง อันเนี้ย 340ใช่ไหม
มีปลา ส่วนใหญ่เป็นเมนูปลา
แต่อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่า สลัดทะเลอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้หยิบมามั่วๆแล้วก็อันนี้เป็นปูอัดแล้วก็เป็นกุ้งโรยวาซาบิ
น่าจะเป็นปลา
เขาก็จะมีเป็นจานใส่โชยุให้เรานะแล้วก็มีจานใส่ขิงดองก็หยิบขิงดองมาใส่ได้ Beerusan ก็จะกินแล้วนะจะเริ่มกินอันนี้เลย กุ้งหน้าล้น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
จับจานไว้สิ มันดึงออกไม่ได้
อ้าวหน้าไม่หล่นแล้ว
หน้าไม่ล้น ไม่เป็นไรหน้าไม่ล้นไม่เป็นไรเดี๋ยวหยิบใหม่ได้
อ๋อมันติดจาน
มันติดจานใช่แล้วมันติดสาหร่ายด้วย เอาไม่ออกอ่ะ
ยากอยู่เอาเลย
หยิบนั้นเขี่ยสาหร่ายไปสิ
อ่า
โอเคหน้ามันเริ่มไม่ล้นละ
หมดละ หน้าหกละ
หน้าหกไม่เป็นไร หน้าอย่าด้านแล้วกันอ่ะ
ด้านไหนก็ดูดี
จริงๆจริงๆต้องจิ้มด้านบนนะแต่ไม่สนใจอ่ะ1 2 3
เด็ดมาก
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดไม่ออก
ฮะ
เพราะมันเต็มปากมาก ดูมากหน่อย
นี่ครับ มีวาซาบิด้วย ดีถึงใจ
พูดไม่ออกเพราะมันเต็มปากมากแต่มันอร่อยมากแบบ เฮ้ยมันเต็มปากจริงๆอ่ะคือไม่เคยกินซูชิแบบว่ามันล้นปากอ่ะมันเต็มปากเต็มคำมากเลยอ่ะ วาซาบิเยอะมาก ต่อไปเราจะ กินปูอัดนี้ หน้าล้นมากๆดูสิหน้าแบบหน้าล้นๆเลยเนี่ย1 2 3ทั้งคำนะ
พูดไม่ออก
ไอ้มาก แต่พูดไม่ได้เลยมันรสชาติมาก
ซุปโกย
มันสุดยอดมากๆเลย อันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ สีจานไม่เห็นมีไว้
นี่ไง450เยน
ไม่น่าใช่เพราะมันมีสีทอง
อ๋อ
แต่มันสุดยอดมาก ดูตาตาม
ไอ้อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยโฮเตะเอาเลยเอาเลย
อ่า
เขาบอกอันนี้แบบว่าจานสุดท้ายแล้วอะ วางไว้ โอ้โหดูแบบว่า ดูโฮตาเตะอันนี้นะ แบบว่าชิ้น
ชิ้นใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากๆตัวใหญ่แบบโฮตาระใหญ่มากๆเลย อ่ะอันนี้ของพี่มอส
ทดสอบเลยทดสอบเลย ต้องบีบมะนาวก่อน
ต่อไป Beerusan ก็จะกินของที่ Beerusan ชื่นชอบก็คือโฮตาเตะนั่นเอง อุ้ยพี่มอสหยิบเลยหยิบเลย ดูสิแบบว่ามันอันนี้ อันไหนก็ได้หยิบมาสักอันหนึ่ง โอ้โหแบบหน้าตาล้นๆมากๆเลยดูสิโอ้โหล้นจริงๆเลย
เป็นแผ่นเป็นแผ่น
อ่ะเรามากินโฮตาเตะต่อ โฮตาเตะเมื่อกี้ทำการบีบมะนาวไปแล้วนะบิวไซจะกินโดยไม่พูดเลยแล้วเพราะมันพูดไม่ได้จริงๆจะอือหือมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
มันล้นมาก
ไม่ได้พูดก่อนกินแล้วกันอ่ะหนึ่งสองสาม
อืม สัมผัสได้ สัมผัสได้ พูดไม่ออก อืมอืม อืม เป็นไงครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวถามวาซาบิ
คือมันเต็มปาก ใส่ปากตอนแรกอ่ะ มันปิดปากไม่ลงเพราะว่ามันเต็มมากๆอ่ะ พี่มอสลองกินดูแล้วพี่มอสจะรู้ว่ามันขนาดไหนอันนี้
ของผมนี่ต้องใส่วาซาบิด้วย
ข้างใต้มีวาซาบิอยู่แล้วนะ
อ้าวเหรอ
มีแล้วแต่จะใส่เพิ่มก็ได้ไม่เป็นไร
โอเค นิดนึงนิดนึง
วิธีการกินแบบพี่มอสคือกินถูกต้องคือไม่เอาวาซาบิลงไปอยู่ในโชยุให้เอาวาซาบิมาคลุกที่ตัวเนื้อ
ใช่
อ่ะกิน ลองกินดูสิ
อืม อืม
เป็นไง พูดสิพูดสิ
ต้องย้ายข้างก่อน ต้องแบ่งข้างกิน
มันใหญ่มากใช่ไหมมัน แบบก้อนเยอะมากก้อนใหญ่มากอ่ะ ไม่เคยกินซูชิแบบว่าคำใหญ่มากมายอะไรขนาดมาก่อนในชีวิต ชามต่อไป อันนี้ก่อนละกันอันนี้เราหยิบมาก่อน ชามต่อไปอันนี้คืออะไรไม่รู้
นี่คือเหมือนปูอัดแล้วก็มีไข่ปลาข้างบน
มีปูอัดเหมือนสลัดทะเลนะมีไข่ปลาแซลมอนก็เรียกว่าอิคุระนั่นเอง
มียำยำ
ถ้าเราจะลองกินกัน พี่มอสจับจานสิ ข้าวติด โอเคอ่ะกินก่อนนะแค่นี้นะ ทั้งคำเหมือนกันหนึ่งสองสาม มันก้อน
ใช่เลย ใช่เลย โกยมาก
สุดยอดมากๆ
ๆโกยเจแปน
โอ้ยตก นี่คือไข่ปลาแซลมอนตกเลยไม่น่าโชว์เลย
คำเดียว
ดูพี่มอสกินในคำเดียว
ในหนึ่ง
ในหนึ่งคำ
ในหนึ่งคำ
เอาให้หมดเลย ห้ามตกให้หมด
อืม
เป็นไง เป็นไง
เด็ดมาก
เด็ดมาก
เด็ดมากกุ้งอะไรอีกแล้วมีได้กุ้ง
ไอ้นี้เราหยิบมาแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อกุ้งที่เรากินไปแล้ว
อันแรก
เดี๋ยวก็เรากินตรงนี้ให้หมดก่อน
สุดยอดมาก
แต่มันอร่อยจริงแล้วมันก็เต็มปากเต็มคำมันฟินตรงเต็มปากเต็มคำนี่แหละ
อันนี้มันล้มเลย
อันนี้ก็ เอาอันที่ อันไหนก็ได้ที่มัน เยอะๆ
อันไหนเยอะวะ
หยิบมาสักอันหนึ่งหยิบนะ อันนี้คืออูนางินะ
อันนั้นมันดิฟมา
นี่อันนี้คือบอกอูนางิบอกว่าใหญ่มากๆเลย สุดยอดมากไม่ต้องเด้งมากเดี๋ยวมันล้ม
เด้งดึงด้วยเด้งดึงด้วย
พอวางไป
<laughs> เดี๋ยวมันดิฟ
ต่อไปนะต่อไปจะกินอันนี้นะอันนี้คืออะไรไม่รู้ รู้แต่มันกรอบๆพี่มอสจับจานไว้
ดิฟดิฟดิฟ
อันนี้คงไม่น่าได้ครั้งเดียวหมด ขอทาราลงนิดนึงแล้วกันขอทาราลงนิดนึง
สรรหายากมากอ๋อมันจะมีเหมือนไข่ปลาแซมแซมมา
ใช่ ใช่มีไข่ปลาแซมๆมาด้วย หนึ่งสองสาม
เป็นไงครับพูดไม่ออก มันกรึบกรึบ หนึบหนึบ
จุกอยู่ที่ปาก
กรึบกรึบอยู่ที่ปาก
กินมา
โอเค ซ่อมก่อนซ่อม เดี๋ยวยังไม่ตามสไตล์มอสสึมอสสึต้องใส่วาซาบิด้วย
อันนี้มันทลายมาเยอะขนาดเยอะเนี่ย
อ้าวติด แหนบแหนบไว้แล้วกัน
คืออะไรไม่รู้อ่ะ เป็นกรอบๆอ่ะ
ยากมากที่จะสังหารก้อนนี้ แต่เราก็ไม่จำเป็นไม่ละเว้นครับ
อาปาก อาปากไม่กว้างนี่เข้าไม่ได้
เราไม่จำเป็นไม่ละเว้น สังหารทุกราย
กินแล้วเป็นไงแม่งฟินเวอร์อ่ะ
อืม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 
คือมันพูดไม่ออก มันล้นปากมาก
มันจะเหมือนว่าจะเป็นปลาหมึกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อืมมันมีกรึบๆไง
แต่มันกรอบเกินไปป่ะ
อืม
ดูดิขนาดกินไปหมดแล้วนะมันยังล้น เหลืออยู่บนจานนี่เลยเนี่ย เราก็มาเก็บเศษในจานกิน มันไม่น่าเชื่อมันจะอร่อยขนาดนี้
เขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากเลย
นะ
นี่อันเนี้ย
อ๋อคือปลาอาจิ วันนี้ที่ Beerusan กินไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็มีปลาบินโทโร่ด้วย อันนี้หน้าตายังไม่ล้นจะมีบางอันที่บอกว่าหน้าล้นมากๆ อันนี้ปลาแบบว่า3แบบ มีชูโทโร่โอโทโร่แล้วก็ อากามิ นี่และข้างหลังอะไรไม่รู้ที่เป็นล้นๆเหมือนกันนี้ อันนี้คือปลาโฮมากุโฮมากุไม่มี อันนี้ปลาอะไรเนี่ยปลาไทยเหรอ อุ้ยมีอุนิมาด้วยอุนิ อันนี้ก็คือปลาอิวาชิ อันนี้ปลาซึซึกิ ปลากระดิ่งนะเนี่ย
อันนู้นทำไมต้องครอบด้วยครับ
อะไรไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องครอบ นี่ไงอันนี้ที่เป็น คานิมิโซะไงเป็นมันปู กับเนื้อปู อันนี้ฮิราเมะปลาฮิราเมะ ต่อไปนะเราก็จะกินอันนี้คือปลามากุโระนะปลามากุโระที่สับๆใช่ป่ะ อ้าวเฮ้ย ไม่ได้อ่ะ ที่มองที่โกงอ่ะมันออกมาแค่นี้เองอ่ะ
กลายเป็นของผมหมดเลย
เอามาเลยเอามาเลย
เนี่ยไปแล้วนั่นแหละ
มันล้นตอนที่อยู่ที่ข้างหน้าเขาแต่มันทลายตรงหน้าเรา เอามาล็อตแรกก่อนแค่นี้
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวไปกินที่กินเองทีหลังอ่ะ แล้วกินนะดูสิมันจะแบบใหญ่มากๆมันไม่สามารถเอาโชยุไปโรยข้างหน้าได้อ่ะ
วัดความสูงตึกก่อน โอ้ยนะมีปลาตัวเล็กด้วย
ใช่ อร่อยอร่อยสุดยอด เร็วมาก
เดสปานี่ก็จะมี นั่งเก้าอี้เป็นเก้าอี้รุ่นใหม่ครับเก้าอี้แบบสั่นตูดได้
ก็
เพราะว่ารถไฟวิ่งอยู่ข้างบนครับตูดเลยสั่นไปด้วยเลย
ใช่อันนี้อยู่ใต้รางรถไฟพอดีเลย
ใต้รางรถไฟพอดีเลยใช่
เฮ้ยดูเองนะว่า ดูเองนะว่าที่แบบว่า ครีบปลาแบบใหญ่มากอ่ะ ต่อไปนะ Beerusan ก็จะมากินรายการอันนี้ อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนปลาไหล พี่มอสจับจานสิ เสียเปรียบอีกแล้วอะ
Power ลมแล้วครับ Game over
เสียเปรียบอีกแล้วอะ เห็นไหมเห็นความทะลักทลายของมันไหมโอ้ยนี่คือปลาไหลจริงๆปลาไหล
อร่อย
ใช่เอาไม่เป็นไรเอาค่อยๆมันไหลดูดิมเหลือหน้าแค่นี้เลย
ไหลลงแล้วเนี่ย ปลามันไหลลงแล้วไง ปลาไหล
แค่นี้ก่อนได้เดี๋ยวกินทีหลัง
ระบบตูดสั่นก็มา
หวาน
เป็นไงครับ
หวานมาก ดูทลายไปเยอะแล้วนะมันยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ยอดมาก โก้ย
อือหือ
โง่
มันได้
โอ้
มันได้อย่างมากๆ
สุดยอดนะครับ
พี่มอสลองกินเลย
จัดไป
อันนี้จะหวาน
อ๋อ
เพราะมันจะคลุกกับน้ำซอสหวานๆใช่
มันจะมีน้ำซอสของอิวอยู่แล้วของปลาไหลอยู่แล้ว
ใช่
ก็
ใช่ไหมมันหวาน
น้ำหวาน
นี่ขนาดพี่มอสกินแบบว่าไส้หน้าล้นไปแล้วนะบิวสั่งก็ล้นไปแล้วนะมันยังล้นเหลืออยู่มาในจานอีก คือเนี้ยถ้าเกิดไปกินร้านธรรมดาเนี้ยได้อีกหนึ่งจานเลยนะ
อืม
ยอดจริงๆ
รู้สึกว่ามันจะมีปูใช่ไหม
แบบปู
ที่เขากินเนี่ยข้าง
เออนั่นน่ะสิ
ๆหรือว่าเราต้องสั่ง
เอาเหมือนต้องสั่งเพราะเคยเห็นในเว็บมันจะมีปูด้วยเดี๋ยวลองดูซิ ซิมาเซนแซลมอนคุดาไซไฮอันนี้นะบิวซังก็สั่งเป็นปลาแซลมอนมานะอ่ะ ปลาแซลมอนนะนี่ ปลายาวข้าวสั้น มันไม่สามารถพลิกด้านได้พลิกไม่ได้จริงๆต้อง
จิ้มให้
เอาเนื้อโดน
อ่ะนี่ดิอ่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้แหละ1 2 3เอา ทำได้ ยอด วาซาบิมีข้างในแล้ว
อ๋อไหนไหนเปิดดูไม่เชื่อไม่เชื่อ
ยอด เนี่ย
นี่มีอยู่
อันนี้โอเค ยอด นุ่ม
นางิ
อะไรโหอันนี้
อิว
วัด อุนางิ เขาพูดไทยได้ด้วยเหรอเมื่อกี้
ใช่เขาบอกปลาไหล
เขาบอกว่าปลาไหลแต่ว่าคนไทยมากินเยอะ
ปลาไหล ใช่
เขากลัวพูดไทยได้ด้วยอ่ะ รู้แล้วอันนี้ที่ Beerusan กินว่ามันกรุบๆเนี่ยไม่ใช่ปลาหมึกแต่มันคือหอยนั่นเอง
หอย
อ่านเมนูแล้วเมื่อกี้คือหอยแล้วก็คลุกด้วยไข่ปลาเมไทโกะ
อันนี้ก็อิวอิว
ใช่อันนี้คืออีแบบว่าสับๆที่เรากินเมื่อกี้ อันนี้กุ้ง สามแบบ กุ้งที่เรากินแบบว่าเป็นภูเขาภูเขาเมื่อกี้
นี่ปลาอะไร
อันนี้คือปลาอาจิ ปลาอาจิอันนี้เป็นพวกปลาแซลมอนสามเกลอ สามเกลอแซลมอน อันนี้ก็เป็นซีฟู้ดสลัดที่เรากินไปเมื่อกี้เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นเมนูของร้านนี้นะก็ให้ดูเองว่ามีอะไรราคาเท่าไหร่นะอ่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเมนูมีกุ้งด้วยนะกุ้ง2ตัว450กุ้ง3เกลอ660นะแล้วก็มีแบบไข่ปลาอิคุระแบบโอ้ยพูนๆเลย450เยนนะนี่ แล้วก็ข้างล่างนี่คือเป๋าฮื้อ560เยน อันนี้ปลาที่260เยน เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากินไปเมื่อกี้นะเราก็กินกันเยอะแยะแล้วนะมีเอ็นกาวาก็260เยนนะก็ไม่แพงเลยนะแล้วก็ซีฟู้ดสลัด340เยนส่วนอันนี้ก็เป็นพวก ปลาแซลมอนย่าง3เกลอ450เยนเองมีข้าวโพด130เยนด้วยนะ ด้านนี้แปลว่าพูนๆและถูกต่างหาก100เยนเท่านั้นเมื่อกี้มากุโรชูโอจิอะไรเนี่ยเรากินไปเรียบร้อยแล้ว นี่แหละอันนี้ไข่ตุ๋น260เยนนี่ไข่หวานก็190เยนนะ เรากินไปเท่านี้นะ ราคา 2,581 เยนเท่านั้นเอง ตอนนี้ Beerusan กับพี่มอสก็กินเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะ หมดไป2คน
81 เยน
2,581 เยนแบบว่าไม่แพงเลยนะแล้วก็ได้หน้าล้นๆเลย เป็นไงบ้างกินซูชิ เคยกินแบบนี้มันในเมืองไทยไหม
ไม่มีครับ
หากินไม่ได้ในเมืองไทย
ไม่มี
ที่ญี่ปุ่นก็หาไม่มีเหมือนกัน
หายากมาก
ใช่แบบว่าเต็มปากเต็มคำกินแล้วอธิบายไม่ได้พูดไม่ได้เลยเปิดปากไม่ได้เลยเปิดแล้วมันจะร่วงมา
ใช่
ร้านนี้เลยร้านชื่อว่ามิซา มิอุระแล้วก็ Miuramisakikou นะ
เออ
มากินกันได้ที่ Ueno นะอยู่ตรงข้ามสถานี Ueno ถ้าเกิดอยากรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนแผนที่อยู่ด้านใต้ของ description ใน YouTube นะไปดูเอาเองไม่ต้องถามนะว่าอยู่ตรงไหนนะขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปดูกันเอง ครั้งหน้า Beerusan จะพาไปชิมอะไรไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรติดตามตอนต่อไป